أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ในโลกนี้ไม่มีความสุขใดๆ ที่ถูกมอบให้แก่มนุษย์ที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าความสุขที่ได้รู้จักอัลลอฮ์ หากมนุษย์มีความรู้จักต่อพระองค์อัลลอฮ์ ได้รักอัลลอฮ์ ได้ปฏิบัติตามที่อัลลอฮ์สั่ง และมีหัวใจเชื่อมสัมพันธ์ตลอดเวลากับพระองค์อัลลอฮ์ เมื่อนั้นอัลลอฮ์จะให้หัวใจเกิดความสุขที่มั่นคงที่อยู่ในหัวใจเรา เพราะหัวใจของมนุษย์นั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ อยู่ภายใต้อำนาจของพระองค์ เพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์มีความสัมพันธ์ จิตใจมีความเชื่อมโยงกับพระองค์ตลอดเวลา อัลลอฮ์จะให้ความสงบสุขเข้าอยู่ในหัวใจตลอดเวลาเช่นกัน